เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา สถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการด้านทรัพย์สินทางปัญญา โดยร่วมกับศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญา อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัย บุคลากร ได้รับความรู้ความเข้าใจในแนวทางการจัดการทรัพย์สินทางปัญญา ด้านสิทธิทางกฎหมายอันเกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น หรือสร้างสรรค์ โดยมีผู้บริหารระดับสูง อาจารย์และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้
วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ร่วมอบรมในหลักสูตรการจัดการทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ ซึ่งจัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ สำหรับหลักสูตรนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้บริหารนะครับ ที่จะอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรโดยเฉพาะอาจารย์ได้ทำวิจัยสรรสร้างนวัตกรรม นวัตกรรมที่ได้นะฮะจะได้รับการคุ้มครอง ลิขสิทธิ์ ได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาอย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นผลงานของอาจารย์ร่วมกับมหาวิทยาลัย ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับวันนี้ครับ
ในวันนี้นะคะที่ได้เข้าอบรมเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะคะทำให้ได้รับความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายในส่วนของงานวิจัยแล้วก็ส่วนของงานวิชาการที่จำเป็นที่จะต้องใช้นะคะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวในการที่เราอยากจะจดสิทธิบัตรหรือว่าจดอนุสิทธิบัตรนะคะรวมถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆและส่วนที่เรารู้เพิ่มเติมก็คงจะเป็นเรื่องของความลับทางการค้านะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใกล้ตัวมากนะคะในงานตรงนี้ค่ะนอกจากว่าเราจะเอามาใช้ในงานของเราได้เองแล้วตัวนี้เราอาจจะนำมาใช้ในการที่เราจะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นการอบรมที่ให้ประโยชน์และสาระที่ดีมากเลยค่ะ
วันนี้ก็ได้รับความรู้ในเรื่องของวิธีการและก็ขั้นตอนการจดลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรของทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานและ การสืบค้นฐานข้อมูลต่างๆนะคะ ในการรวบรวมข้อมูลของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์และสอดคล้องกับ วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังอาอาจารย์นักวิจัยแล้วก็บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจนะคะในการยื่นขอจดทะเบียนงานด้านทรัพย์สินทางปัญญานะคะสามารถยื่นผ่านมาทางสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ได้นะคะเราจะมีน้องๆนะคะที่จะเป็นศูนย์ประสานงานทางด้านงานทรัพย์สินทางปัญญาโดยที่ไม่ว่าจะเป็นการยกร่างคำขอหรือขั้นตอนในการดำเนินการคำขอนะคะทางสถาบันวิจัยเราจะดำเนินการนะคะให้อาจารย์นักวิจัยและก็บุคลากรทุกท่านค่ะ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวได้มีการจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหัวข้อการอบรมดังนี้ การจัดการทรัพย์สินทางปัญญาสำหรับผู้บริหารระดับสูง ความรู้เบื้องต้นด้านทรัพย์สินทางปัญญา ความรู้เรื่องสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ การสืบค้นข้อมูลสิทธิบัตร การวิเคราะห์ทรัพย์สินทางปัญญา การทำแผนที่นวัตกรรม ความรู้เรื่องสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร ขั้นตอนการเตรียมคำขอรับทรัพย์สินทางปัญญา สิทธิบัตร ลิขสิทธิ์ เครื่องหมายการค้า ความรู้เรื่องลิขสิทธิ์ และการยื่นผลงานอันมีลิขสิทธิ์ โสภิญญาคุณภักดี รายงาน